ครับผมก็งานบ่อจอย Mental Festival นะครับก็เป็นงานที่อยากจะจัดเพื่อรวบรวมนะครับเครื่องมือหรือองค์ความรู้สุขภาพจิตที่ง่ายๆนะครับที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ให้คนทั่วไปได้มาเรียนรู้มาร่วมสนุกกัน ที่สำคัญก็คือว่าอยากจะให้เรื่องของสุขภาพจิตนะครับเป็นเรื่องที่สนุกมากขึ้นนะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่ดูน่าเบื่ออีกต่อไปนะครับทำยังไงให้สุขภาพจิตอยู่กับความสนุกได้มากขึ้น แล้วก็เป็นเครื่องมือที่เขาสามารถกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการจัดงานบ่อจอย Mental Festival ครับ ผลตอบรับเรียกได้ว่าล้นหลามนะครับ คนที่สมัครมาลงทะเบียนมาก็ค่อนข้างเยอะกว่าที่เราคิดไว้ประมาณเกือบ สอง เท่าเลยนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ ผมมองว่าก็แปลว่าคนให้ความสนใจกับเรื่องของสุขภาพจิตมากยิ่งขึ้นครับครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสสสนะครับกรมสุขภาพจิตนะครับ แล้วก็ เอ เอ เอส นะครับที่หนึ่งเลยก็คือสนับสนุนให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สองก็คือที่ให้ความสนใจกับประเด็นเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ ก็เชื่อว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีครับที่จะทำให้สังคมไทยสนใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตมากยิ่งขึ้นครับ
บ่อของเราเนาะมันคือบอใบไม้ไม้เอกออ่าง ที่เป็นบ่อเหมือนบ่อน้ำเราอยากจะให้เหมือนมันเป็นบ่อเป็นสระน้ำของความสุขความสนุกที่เราสามารถกระโดดเข้าไปกระโจนเข้าไปมีความสุขกับมันได้ อันนี้คือบ่อจอยในแบบของเรานะคะ ที่เราอยากจะทำเราก็เลยเลือกหยิบเป็น positive psychology นะคะเป็นจิตวิทยาเชิงบวก ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าใครก็สามารถหยิบไปใช้ได้
เรื่องของสุขภาพจิตของประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่ได้รับชมรายการเนี่ยมันก็จะทำให้เรามี feedback กลับมาด้วยนะว่าสิ่งที่เราอ่ะได้ชมไปเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ไหน คอนเทนต์ที่เรานำเสนอไปเนี่ยมันตรงใจแค่ไหน ปัจจุบันอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าสื่อเนี่ยมีความพัฒนามากขึ้น เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่เราจะต้องใช้มันให้เขาเรียกว่าให้ถึงประชาชนจริง ๆทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยได้เกิดความรู้ด้านสุขภาพจิต เกิดความรอบรู้ด้านสุขภาพจิต
ในการที่เราจะทำให้เรื่องของสุขภาพจิต หรือเรื่องทางจิตวิทยาเป็นเรื่องสนุก แล้วก็เข้าถึงคนได้ง่ายเนี่ยมัน มันต้องผ่านการคิดเยอะ แล้วมันก็ต้องมีความระมัดระวังในการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยครับหลักๆก็คือนี่แหละการที่เราแปลสารต่างๆ อย่างที่คุณพิตตี้บอกให้มันออกมาเข้าใจง่าย แล้วก็ดูว่า สังคมหรือว่าในโซเชียลปัจจุบันเนี้ยอะไรที่คนมองว่าสนุก หรือใครที่เป็นคนที่คนในสังคมมองว่าเออถ้าคนเหล่านี้มาพูดแล้วเนี่ยเขาจะฟัง
คนส่วนใหญ่เนี่ยมักมองว่าคนที่กล้าเดินตามเส้นทางของตัวเองไปจนถึงจุดหมายเนี่ยคือคนที่กล้าหาญแต่สำหรับตัวเขาเนี่ยมองว่าคนที่กล้าที่จะตัดสินใจในการละทิ้งสิ่งเดิมๆที่เคยทำและก้าวสู่เส้นทางใหม่เนี่ยนั่นแหละคือความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ได้มีใครขี้ขลาดหรือว่าไม่ได้มีใครที่กล้าหาญมากเกินกว่าใคร ทุกคนล้วนมีความกล้าหาญในการตัดสินใจของตัวเองที่จะเลือกเดินทางของตัวเองได้ และแน่นอนว่าถ้าคุณยึดถือคุณค่านั้น คุณรักตัวเองมากพอ คุณตัดสินใจที่จะสามารถที่จะเดินทางสิ่งที่พบเจอค่ะ คุณคือคนที่กล้าหาญที่สุดที่คุณจะเป็นได้แล้ว
เรื่องความฝันอยากชวนให้ข้างในใจเราก่อนสมดุลออกเป็นสามอย่างแบบนี้คือหนึ่งทำ สองคิดสามรู้สึกการไปสู่ความฝันนะครับถ้าสามอย่างนี้ไม่สมดุลมันอาจจะเป็นความฝันที่หนักหน่วงถ้านะครับคิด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 แต่ไม่ได้ลงมือทำความรู้สึกมันจะมากล้นมันจะมีทั้งสนุกมากหรือกล่าวโทษตัวเองได้มากถ้าทำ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 แต่ไม่มีแผนในการคิดมันก็อาจจะเกิดความล้มเหลวได้ถูกไหมครับถ้ารู้สึกมากๆมันก็อาจจะอยู่กับความฝันที่มันแบบไม่เป็นความจริงแต่ต้องไม่ได้สักเท่าไหร่ดังนั้นถ้าอยากจะไปถึงความฝันแล้วสามารถสมดุลอารมณ์ภายในด้วยทำคิดรู้สึกให้รู้ให้ทันว่าสามอย่างนี้ไปพร้อมๆกันเชื่อว่าความฝันนั้นจะใกล้ทุกๆวันได้เป็นจริงมากที่สุดแล้วก็มีความสุขกับทุกวันที่ทำความฝันครับ
ดังนั้นพี่รู้สึกว่าความรักที่ดีมันมันต้องเกิดจากความปรับตัว แต่ต้องมีพื้นฐานจากการที่ทั้งสองฝ่ายต้องรักตัวเองได้ดีเพียงพอก่อนเสมอ ความรักที่จะดีไม่ได้เราเราไม่ได้คาดหวังได้ว่าอีกคนจะเติมเต็มเราให้เราดีขึ้นนะสำหรับในมุมมองพี่พี่เป็นอย่างนี้นะครับ อย่าคาดหวังให้ความรักเติมเต็มความรู้สึกที่ดีของเรา แต่ให้เราได้สามารถรู้สึกดีในการรักตัวเองให้ได้ก่อน แล้วความรักมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกอะแล้วเวลาเราผิดหวังไปอย่างน้อยเราจะยังมีตัวเองเนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ชีวิตได้ แล้วก็เติบโตใหม่อีกทีนึงแล้วกัน
การหาเหตุหรือการไปทำสิ่งต่างๆมากมายเพื่อมาตอบความรู้สึกผิดหวังหรือความเศร้าเนี่ยมันเป็นธรรมชาติสุดท้ายแล้วถ้าเราสงบเรื่องราวนี้ได้แล้วกลับมาตอบกับตัวเองให้ได้มากขึ้นว่าความรักคือความรู้สึกดังนั้นการคิดประเมินตัวเองตลอดเวลาว่าถูกผิดดีงามไหมอาจจะไม่ใช่เหตุผลนะครับเพราะสุดท้ายความรักคือความรู้สึกอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเรื่องไหนมาอธิบายได้ว่าเพราะอะไรควรรู้สึกรักหรือเพราะอะไรควรรู้สึกผิดหวังครับ